อื้อหือ เผ็ด เริ่ม เริ่มมีอาการขึ้นแล้ว เผ็ดแล้ว อืม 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 สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับช่องบ่าวแท็กบ้านโคกคือเก่านะครับพี่น้อง วันนี้ผมพามากินนะครับผม มาม่าเผ็ดมาเลเซียครับผม โอ้ย เห็นใน YouTube ที่ว่านัก YouTube เขากิน นัก YouTube ดังๆที่เขากินกันครับผม วันนี้ก็เลยสั่งมาอยากลองเบิ่งว่า มันสิเผ็ดแห้งส่ำใดนะครับผม ปกติก็มักกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอยากลองเบิ่ง แต่ว่าบ่กินแล้วก็เผ็ดคือกันนะบ่แม่นว่าบ่เผ็ดเด้ <laughs> ครับผม มาสิมาลองเบิ่ง อันนี้ห่อเดียวนะครับผม อันนี้ก็สิหมูปิ้ง
Okay.
สองไม้ครับผม ไว้แก้เผ็ดนำ มาพี่น้องมาลอง อันนี้เครื่องปรุงผมใส่เลยครับผม เป็นแบบนี้ครับ เครื่องปรุงมัน นี่ครับผม
Okay.
แต่ว่าเทใส่แล้ว อืม เป็นห่อซี่ครับ ห่อใหญ่อยู่นะครับ สั่งมานะครับ ห่อแบบนี้ครับผม แต่ผมสั่งมาเป็นแพ็คนะครับ ผมอยากมาลองเบิ่งครับ เห็นเขากิน ก็เลยอยากมาลองเบิ่งมันสิเผ็ดแห้งส่ำใดครับ อันนี้น้ำเตรียมมาเรียบร้อยครับ น้ำเย็น นะพี่น้องมา มาโซยกับบ่าวแท็กกับมาม่าเผ็ดมาเลเซีย โซย ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย แดงแป๊ดเลยครับผม มา อืม เดี๋ยวรอจังหวะก่อน ใกล้แล้วครับ กำลังเริ่มมาแล้ว อืม ตอนนี้ยังบอกอาการกำลังมีความ ฮ้อนออกนะ อืม กินห่อเดียวครับ เดี๋ยวมันจะบะเบิดมันเผ็ด อืม เริ่มเผ็ดมาแล้วพี่น้อง โอ้ เผ็ดอีหลีตัวนี้ <laughs> ตายตายตาย อืม อืม กินแบบแห้งๆไม่ใส่น้ำเนาะ อื้อหือ เผ็ด คือสุดแท้พี่น้อง เริ่ม เริ่มมีอาการขึ้นแล้วเผ็ดแล้ว อืม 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 หมูปิ้งแก้เผ็ดครับ
Okay.
อืม เผ็ดสุดยอดเลย อื้อหือ อืม โอ้ มา โซยกับบ่าวแท็ก อืม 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 ตกซ้ำ ว้าว เพิ่งตื่นนอนกินแล้วสร้างนอนนะครับผม สวงนอนเลย อืม อืม เหงื่อแตกเลย สิเบิดแล้ว ครับผม สมคำล่ำลือเลยครับผม เผ็ดสะใจ ครับผมผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแท็คบ้านโคกด้วยนะครับ สำหรับหน้า <laughs> สำหรับคลิปหน้าบ่าวแท็กสิพาไปเฮ็ดหยังพาไปกินหยังครับผม อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแท็กขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย